ณ ดินแดนที่ศิลปะการต่อสู้เป็นดั่งลมหายใจ เมืองแห่งมวยไทยโบราณกำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง เสียงกลองศักดิ์สิทธิ์ประกาศถึงการท้าทาย ไม่มีผู้ใดถอย เสียงประกอบ ตุ้ม เสียงคนเชียร์กระจายรอบสนาม เสียงเท้าเหยียบพื้นไม้เวที วันนี้คือวันของเรา ฝึกมาทั้งชีวิต จะไม่มีคำว่ากลัว เสียงบรรยาย นักสู้แห่งความตั้งใจ แมวผู้เรียนรู้จากความโดดเดี่ยว ฝูงชน ว้าว เสือมาแล้ว เสือ เสียงต่ำ มั่นใจ ฉันจะพิสูจน์พลังของป่าให้โลกเห็น คำรามยาว กล้า MC ประกาศ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี การประลองแห่งตำนาน แมวปะทะเสือ เสียงฝูงชนเร่งขึ้น ครั้งหนึ่ง ในป่าลึกยามรุ่งอรุณ แมววัยเด็กหายใจหนัก ต้องไม่หยุด ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง เสียงหมัดกระทบไม้ฝึก ใบไม้สั่น และในอีกมุมของโลก พลังของเสือถูกหล่อหลอมจากความทรหด แมววัยเด็กตะโกนในใจ ป่าจะไม่เมตตา ฉันก็จะไม่เมตตา เสียงหมัดชนต้นไม้ เสียงป่าก้อง ระฆัง กริ๊ง เสียงบรรยาย อดีตหล่อหลอมปัจจุบัน นักสู้ทั้งสองพร้อมแล้ว เริ่มแล้ว แมวหลกฉาก ทิ่มเท้าตรง เสียงหมัดเตะ ฟึบ ตุบ เสือไม่ถอย หมัดสวนอย่างแรง ฝูงชน โอ้ เสียงตุบ แรงสะเทือน แมวคำรามเบา หึ หมัดตรงของแมวมั่นยำสุดๆ คนดูเริ่มลุกจากเก้าอี้ เสือปลุกสัญชาตญาณนักล่าในตัว เสือ เสียงต่ำ ขู่ ถึงตาฉันบ้าง แมว แคลลอย นี่คือท่าเด็ด เสียงฉับ ลมตัด วิหนึ่ง ฝูงชน เฮ้ย เสียงกลองระรัวเบาๆ แม้จะล้ม แต่เสือไม่ใช่ผู้ยอมแพ้ เสือหายใจแรง ถอนใจ ฉันยังไม่จบ แมว ใจเย็น นายเก่ง ลุกขึ้นมาให้สุด เสียงบรรยาย ความเคารพบนสนามมวย เสือ ฉันยอมรับ นายเก่งมาก เสียงคนดูเงียบบางเสี้ยววินาที ก่อนปรบมือดังขึ้น ฝูงชน สุดยอด กรรมการ ชัยชนะเป็นของแมว เสียงระเบิดเสียงเชียร์ กลองตีก้อง เราต่างเรียนรู้จักกัน ขอบใจ แมว ยิ้ม ไว้เจอกันในสังเวียนหน้า ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทหนึ่งของการเติบโต เสียงฝูงชน เสียงกลองอ่อนลง เสียงลมผ่านเวที แมว ชูมือ เย่เย่ ชนะแล้ว easy นี่